โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้เกม Minecraft กันนะครับนะก็วันนี้เนี่ยเราเล่นแบบกันอีกแล้วนะครับผมนะซึ่ง map นี้เนี่ยมีชื่อว่า
Cross the chasm.
ก็เหมือนแบบข้ามไปสักอย่างให้ได้นะผมนะก็โอเคนี่ก็เป็น map puzzle กันอีกแบบนึงนะผมนะซึ่งที่น่าสนใจมากๆซึ่งผมก็สนใจแบบนี้เหมือนกันนะครับนะก็โอเคมาก็ไปข้ามสู่อะไรก็ไม่รู้นะอ่านไม่ออกนะครับช่างมันส่วนกฎอะไรเราก็จะไม่อ่านนะเพราะว่าผมอ่านไม่ออกเพราะผมแพ้ไปแล้วเนี่ย <laughs> แล้วเขาบอกว่าให้เล่น Peaceful นะครับผมนะโอเคตอนนี้เป็น Peaceful อยู่หรือเปล่า น่าจะง่ายใช่ไหม Peaceful น่าจะง่ายเนี่ยผมนะ อันนี้ก็ให้เล่นใน game mode 0นะครับ ปลอดภัยดีแล้วก็ game mode 0โอเค ส่วนนี้ก็ช่างมันนะครับนะก็นี่ก็จะเป็น set spawn here ที่นี่ก็คือ set spawn point นะครับนี่ไง spawn point set แล้วก็นี่เป็นเซต ของไม่ตกนะครับโอเคเซตของไม่ตกแล้ว นะครับแล้วก็ไปเล่นมาเลยดีกว่าไหนดูซิข้างในนี้มีอะไรมีรถราง เราต้องข้ามไปใช่ไหม อ๋อนี่มันเป็นอะไรเนี่ยโอ้มันติดงั้นเราจะทำตามเขาให้มาแล้วกันนะ ชึบ จอดฮะ แล้วก็ลงตอนนี้ก็มาด่านแรกนะครับผมนะเลเวล1นะครับเดี๋ยว basic เนี้ยก็คือ basic มีว่าเราพีให้เราตองไปโอเค มันง่ายอยู่แล้วครับนะ คือมันไม่ใช่เรื่องยากเลยครับนะโอเค มาต่อไปนะครับมีอะไรในกล่อง แผ่นกระจกเทาสีอ่อน โอ้นี่ มันวางซะเราไม่รู้เลยเนี่ยฮัลโหล มันมีกี่แผ่นวะเนี่ยผมต้องไล่ดูนะ เผื่อบางอันเราไม่เห็นอะนะครับนี่ไง โอเคหมดแล้วครับมี5แผ่น เฮ้ยนี่มันง่ายเกินไปหรือเปล่าเนี่ยฮัลโหล มันง่ายเกินไปแล้วทุกคนไอ้ผมตอบผิดว่ะ โอเคผมโดดเลยแล้วกันนะซึ่งแมปเขาเนี่ยไม่ได้บังอะไรเลยนะคือ ผมต้องบริสุทธิ์จริงๆนะถึงจะเล่นผ่าน โอเคอันนี้มีขอร้อนๆนี่มันไม่ใช่ที่ขุดเหล็กแล้วมันเป็นที่ขุดอะไรล่ะ ตรงนั้นมีปุ่มกดนะครับซึ่งจริงๆเราโดดกดไปได้แต่มันขี้โกงไปนะครับ ตรงนี้มีกระจกให้เราขุดนะครับ ซึ่งเราจะต้องวางลาวานะครับเพื่อทำเป็นหินนะครับ เอ้ยเอาชิปหายแล้วลาวาหาย โอเคนะครับก็เมื่อกี้ทำลาวาหายครับโอเคมาก็วางน้ำตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็วางอันนี้นี่เราจะได้แล้วนะครับผมนะโอเคเราก็ขุดหินไปเลยนี่ครับมา เมื่อกี้โทษทีนิดนึงนะพอดี <laughs> เผลอวางลาวาลงไปนะครับนะ โอเค มันก็จะเป็นหินแบบนี้นะครับ เราก็ขุด สักประมาณ5บล็อกแล้วกันนะเพราะว่าเมื่อกี้เราก็ใช้5บล็อก5บล็อก5บล็อกโอ้อยาโอ้ยร้อนร้อนร้อนมันเจ็บมันเจ็บเหลือเกิน โอเคครบ5บล็อกละไปกันดีกว่า ไปแล้วโอเคครับครบกดปุ่ม เพื่อที่4นะครับ อะไรเอ่ยที่จุดไฟ ตรงนี้มีกระจกนะครับซึ่งเราสามารถขุดกระจกได้ ตรงนี้มีขนแกะด้วยนะครับผมนะ อ๋อ มีที่จุดไฟแช็กก็คือให้เราเผาขนแกะโอเคใช่หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ ก็เราลองเผาไปดูนะไม่เสียหายนะครับ จะดึบรอไป ขนแกะจริงหรือเปล่ามันจะไหม้หรือเปล่าเนี่ย ต้องลองดูนะในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะครับ โอเค อ๋อโอเคสรุปว่าคือขนแกะมันไหม้นี่ครับผมนะ มันจะดีขนาดนี้ไม้สนแปรรูป <laughs> ฮัลโหลแบบมันง่ายไปหรือเปล่าครับเนี่ย ฮัลโหลฮัลโหล จะฮัลโหลอะไรนักหนาเนี่ยคุยกับใครก็ไม่รู้ ตรงนี้มี สามารถกดโคได้นะครับนะ ตรงนี้ก็มีกระจกข้างล่างมีอะไรครับเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อเตาเผา โอเค เตาเผาแล้วก็มีโค อ๋อ ให้เราเผาเป็นกระจกแน่เลย น่าเป็นไงใช่จริงๆด้วย อ๋ออย่างนี้นี่เองแล้วถ้าเราขุดต่อไปมันจะมีอะไรไหมเนี่ยลองขุดดูนะครับ โอเคไม่มีอะไรแล้วเนาะก็มีประมาณนี้ก็คือเผากระจกนะครับเพื่อต่อไปตรงนู้น โอเค แมปไม่ยากครับซึ่งเราจะไม่โกงเลยนะครับผมนะผ่านแบบง่ายๆนะครับ มาได้แล้วไป ชึบแล้วก็ปลากลัวแล้วก็ผ่านแล้วครับนะโอเค นะแล้วก็มานี้ เลเวลที่6นะครับ มีถังน้ำนะครับผมนะแล้วก็ตรงนี้มีที่ขุด แล้วก็มีน้ำแข็งให้เราวางน้ำแข็งตรงนี้แล้วก็ขุดหรือเปล่า แล้วก็มันจะเป็นน้ำแล้วก็ตักลงมา เราก็ต้องวางแล้วข้ามแบบนี้เลยเหรอถูกปะผมน่าจะเข้าใจถูกนะครับ โอเคอย่างนี้ แล้วเราก็จะสามารถโดดข้ามไปได้ นี่อย่างนี้แต่เพื่อความ hardcore นะครับเราจะข้ามไม่ถึง โอเคถึงแล้วนะผ่านแล้วนะไม่ได้โกงเลย ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะน่าจะถูก เลเวลที่7นะครับมีบันไดให้ <laughs> แน่นอนอยู่แล้วครับว่ามันต้องต่อบันไดไปแน่นอน แน่นอนแน่นอนผ่านแล้ว ด่านไม่ง่ายดีนะครับ Minecraft นะ Minecraft หรือ Minecraft นะไม่ใช่ มีกระจกนะครับแล้วก็มีรางรถไฟแล้วก็นี้ เข้าไปได้ไหมเนี่ยอ๋อโอเคเข้าไปได้ ในกล่องมีแท่งเหล็กนะครับ อ๋อให้เราคราฟแท่งเหล็กชัวร์ ชัวร์ 100% นี่คราฟมาเลย มาได้5บล็อกพอดีเป๊ะครับ แล้วก็ออกไป โอเคอันนี้น่าจะเลเวลที่8ใช่ไหมถ้าผมดูไม่ผิดลืมดู โอเคครับมา เลเวลที่9นะครับผมนะ ดูซิว่านี่เป็นผงคอนกรีตสีส้มนะครับ แล้วข้างล่างจะเป็นน้ำนะครับผมนะ อ๋อก็คือผงคอนกรีตเนี่ยถ้ามันโดนน้ำมันจะไปกลายเป็นบล็อกนะครับนะนี่มันกลายเป็นบล็อกแบบนี้นะผมนะ ซึ่งมันคือบล็อกอะไรเอ่ยบล็อกคอนกรีตสีส้มนะครับผมนะนี่ก็เป็นผงอยู่นะก็คือผสมกับน้ำมันเป็นบล็อกนะครับนะ โอเคพูดสลัวเลยกูเนี่ยไปแรปแล้วเนี่ย โอเคครับ โอเค โอเคโอเคไม่รู้จะพูดคำอื่นได้หรือเปล่านอกจากโอเค <laughs> มาฮะ ผ่านแล้วชื่อดื่ม คุณเห็นมันหรือเปล่านะครับ แล้วตรงนี้ก็มีอะไรเนี่ยเอ้ยตรงนี้มันมีอะไรอ่ะ อ๋อ ก็คือลูกศรบอก ในกล่องมีอะไรเปล่า ไม่มีอะไรใช่ไหมเอ้ย อะไรอ่ะ เอ้ย หินคือ barrier อู้ อันไหนครับนะก็คือหินคือ barrier โห นี่แบบเขาสร้างแบบเป็นใจสำหรับคนที่แบบ <laughs> เล่นไม่ค่อยเก่งมากเลยนะครับเนี่ย โอเค กดปุ่มนะครับ ผ่านได้ยัง โอ้ ผ่านแล้ว โอ้ สุดยอดนะ ได้ diamond มา my god คือตอนนี้เรารวย diamond มากเว้ย แบบไม่มีอะไรใช่ไหมนะครับ อันนี้ก็ thank you for playing นะครับผมนะ โอเค นะครับนะ นี่มันคลิกป้ายได้เปล่า โอเคไม่ได้นะ นี่ก็จะเป็นข้างนอกนะครับนะ นี่พาทุกคนมาดูนะครับ ซึ่งแมวค่อนข้างสวยงามมาก โอเค นะครับนะ ก็ถ้าเล่นแบบจบแล้วก็เหมือนเดิมครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยละกันนะครับนะ ถ้าใครชอบก็หรือว่าจะติตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้นะผมนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ครับไปแล้วบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับผม บาย